เปิดบัญชีกันด้วยค่ะ
สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทย
เปิดยังเปิดบัญชีซื่อเลยเนาะ บอกเขาว่าเปิดบัญชีบ่ลง
จ้า
มื้อนี้ก็มาลิ้นนำสาวลงอีกแล้วพี่น้องมาลิ้น
เอาบัตรเป็นบ่
อ้าวเฮ้ยบ่มีสัญญาณ
กับสาวไหลสาวลงเหมือนเดิมคือเก่า คือเดิมเนาะ
ปินกล้องไปทางใด
สบายดีสาวลง
สบายดี
สบายดีสาวไหล
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
<laughs> มีแต่ผู้งามๆปลุดไปลอยอยู่เด้อ มื้อนี้หาสาวลงเพิ่นเยอะอัน เอ็ดเปลอตำมะงิ้วสู่กิน
ตำมักงิ้วพี่น้อง
มาลิ้นน้ำเพิ่นพี่น้อง
อืม
มื้อนี้ก็
พอดีว่างเวียกแล้วกะนะ
ว่างๆก็มานั่งลิ้นนำกันก็อยู่ไกลอยู่กะคิดฮอดหมู่มา <laughs>
พอแห้งเนาะลมแห้งๆนี่เพื่อไปเพื่อมา
หมู่ อะไรแหละ หมู่แล้วไม่ได้ไปหาเฮาไม่ต้องมาหาหมู่
แล้วหมู่ราคาเวียกเนาะ
หมู่ หมู่แล้วบ่มีรถ
หมู่เลยได้เวได้ขานเฮาแล้วไม่ได้เวได้ขานเนาะโพดนะ
หมู่แล้วบ่มีรถยากลูกอีก
หมู่รถ
มาเลี้ยงลูกให้ไหมจะไป
ตื่นมา ได้พักแต่ตอนเที่ยง
ดาวหาคนเลี้ยงลูกให้
ค่ำจะหน่อยก็เฮ็ดเวียกอีก
หาคนเลี้ยงลูกเฮาเนาะ
ให้หาคนมาเลี้ยงลูกให้ได้สิไป
หาคนเลี้ยงลูกเฮาก่อนเนาะพ่อพูด
ได้หาบ่
ขอยก็อยากหาคนมาเฮ็ดสวนมันช่อยอยู่
พี่น้อง ลมแห้งแห้ง หาแล้วนะข้อยก็อย่าหาคือกัน จักหาอย่ามาเอ็นนาซอยข่อยมาตอนนั้นแหละ
เขาเพิ่นบ่มักเด้อเฮ้ยคน
ฮะ
ขยันเขามักคนงาม
นั่นนะเอ้ยเฮาก็ทำช่วยเป็นหยังค่ะ
สมัครคนงามเขาสิงามก็ได้บัดนี้นะ
เขามักคนงามเนาะ
งามดีจังซี่
วิธีเลาะมางิ้ว บ่แม่นมักละกอบ่แม่นมักหุ่งเด้อมักงิ้วเนาะตำมักงิ้ว
อยู่ฝั่งไทยจักเพิ่นเอิ้นว่าหยัง
จักจังวะจักหมากอิหยัง
ขนุน
ขนุนบ่มักงิ้วนี่
อ๋อบ่แม่นมักมี่บ่ขนุน
บ่แม่นมักมี่ได้ค่ะมักมี่ขนุนนะ
ไอ้นายอันนี้
ตายแล้ว ตำหมดสีมะนี่บ่เฮ้ย
จังว่าแล้วแต่ผู้ตำดอก
คอมเมนต์บอกกันเด้อพี่น้อง
ตำเสื้อส้มเนาะอันนี้ค่ะ
ไผฮู้หมากงิ้วหมากหยังคอมเมนต์บอกกันเด้อ
คอมเมนต์บอกแน่
ชาวลาวบ่ฮู้
สาวลาว สาวลาวบ่เคยไปไทย บ่เคยดาวตกก็เคยไปไทยบ่
เต็งเคยไปแต่เต็งบ่ฮู้
เคยไปกันแล้วบ่ฮู้
เอ็งบ่เคยเลย
มันบ่มีหมากงิ้วให้กินใช่นะ
แม่นอาโกยไม่ได้ไม่ได้รถกกมันเย็นหายากันยังไม่ได้
มาเริ่มออกสีดำๆเลย
สีดำๆที่เล่ๆนี่ถ่ายมาพังนี่ก็สิเป็นโซนหมันพี่น้องโซนหมันอ่ะ
ตัวดำมือค่อย
เซาลงเนาะเพิ่นน่ะความดุความขยันพี่น้องเอ้ย
อืม อันนี้แล้วเห็นให้บ่ค่อยว่างค่ะ ตื่นมาก็บุกใส่โลด
เพิ่นคนดุคนขยันแล้วเพิ่นบ่ค่อยว่างมีแต่เฮามาหาเพิ่น เพิ่นก็ ฮดแล้วเบิดละบ่นี่ค่ะหรือหยัง
หดแล้ววานนี่ตอนแรก
แล้ววานนี่
หดจนมือ
โอ้นี่พี่น้องโซนมัน เซาลงเนาะ บ้ากว้างๆโอ้
ได้เอ่ยอะไรเอ่ย
ปีสิมานี่ซ้ำยาวเงินแล้วเนาะ
แต่หนาวจะตาย
เอ็งคิดว่าอะไรอ่ะ
แถวนี้คนเอ็นหมันก็หลายอยู่ได้แถวหลุมก็มีเห็นอยู่มื้อนะ ปูทางพุ่นก็สิเป็นน้องเพิ่นพูนอยู่หลุมพู้นพี่น้องเอ้ย
แล้วเราก็ไปทำบุญเนาะก็เนาะ
นี่ก็ สิเป็นเหินเซาลงแหละพี่น้องนี่
แบบนี้
แคมทางเลยเนาะ
ไปหาว่า
ใจมันกระใส่บ่
เพิ่นเพิ่นกาอ้อมข้างอ้อมแอวก็มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่าไม้บรรยากาศเย็นดีพี่น้อง คัก
ไม่น้องเสือเซ็กซี่ขนาดนี้
บรรยา
เซ็กซี่จักหน่อย
บรรยากาศเย็นดีพี่น้องอยู่กับธรรมชาติ
โซ่พุ่งแล้วก็โซ่อัน นั่นเนาะ
โซ่บุงจักหน่อย
โซ่สิกระโผดนะนี่นะ
ห้องน้ำก็ห้องน้ำธรรมชาติเด้อ
โซ่สิกระโผดเลยนี่นะ
ของเราธรรมชาติ โซแล้วนะของดีมีไว้โซต่อยังบ่
แม่นเบน
ยา
วันนี้เป็นง่ายใหญ่
ยามัน
เอามันจังหน้าค้นหาได้ซะ
เนาะ
อันนี้แล้วก็จังว่าว่าจังผู้หญิงยุคใหม่พุ่งใหญ่ก็นม
ว่าอยู่
หนาวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
แม่นหนาวแล้วเวลาเฮาทาหน้ากะมันเป็นมันมียาวอะนะ
มันก็บอก มันบอกเขา
ผิวเฮามันแห้ง
ผิวแห้ง
ค่อย
จับให้แน่
ค่อย
สบายดีกล้องก่อน
ค่อยแห้งๆเลย
เห็นอยู่วะแจ้งวะทางใดแจ้งนี่บ่
เราเพื่อนคนนี้ไปก่อนเถอะ
สบายดีเด้อสบายดีอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องที่นี่ก็มีแต่ทายกับสาวลงและสาวไล่ <laughs> กาเป็นอะไรกาเนาะพี่น้องเบิ่งเท่าแน่เด้อกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แน่เด้อ ช่องใหม่นี่กาผู้ติดตามก็ยังไม่ทันได้ไลน์เนาะ
ใช่เอ้ยไหล ใจมันได้
มื้อนี้เฮาก็มาลิ้นนำกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มาลิ้นแล้วก็เอ็ดต่ำเอ็ดไปเลยกินนำกันนี่แหละกินลิ้นกินโฮเนาะ นี่แหละ นี่เอ็ดเวฟแล้วไม่ได้เอ็ดเวฟเลยคนขี้ข้าน
อืม
<laughs> มีแต่มาหาเลาะลิ้นน้ำมู
พี่น้อยก็สิพาไปตอกหาวเลย
เสาเสาลงแล้วผู้ โซนหมันบักลาย เดี๋ยวยามก้นหมันนี่บ่มาแล้ว <laughs> ยามมันเป็นโฮนี่บ่มาเลยช่วงนี้มาคู่มือก่อนเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นลงแล้วเลยเด้คันคันเพิ่นยังไม่ลงกะไม่มาแว่นะ
ยังหัวนะยังหัวนะ
อืม
ฉันยังไม่ตอบ
โหแล้วแล้วยังบ่
หยัง
แน่ เมื่อเห็นโหนี่
แก่หาวมาจ้ะ
หมูมาแล้วดิ <laughs> ไม่ได้หัวนะหมูมา
แก่หาวมาอยู่เช้านี่
เมื่อได้เห็นโหแล้วบ่มาบอกเลยนะ
พากันไปตัด
ไปบอกส่งเพิ่นลงมันนะคะบ่หาบ่มาได้เพิ่นตายเพิ่นละเทงเสาไหล
ไกลปุ่นกับจะพูดตรงเตาได้เป็นบ่มีเงินใช้เลย
เอาเพิ่นลงเตาแล้วก็สิบ่ได้มา
เบิดเงินใช้เลยจะไปหาคุณตรงเตาก่อนเด้อบัดนี้ค่ะ
ทั้งนี้มีตลอดบ่มีเรียก แล้วก็เว้าหยอกเว้าหัวกันเนาะพี่น้อง นี่ก็บ่ได้นั่นดอก
บ่มีเปิดทันนี้กันเนาะ
อ่าตำกล้วยทานีแห้งสิแซ่บเนาะเสื้อหมดแดงเนาะ แต่หมดแดงก็ลายๆอยู่ค่ะ ตามหมดแดงป้าพากันไปเอาหมดแดงเมื่อวานมันครบโฮครบนางโฮจนอ้อหอนวุ่นๆมาเซอร์ก้อยอันป่าต้มป่า
เวลาพาเพิ่นไปแหย่หมูแดงนี่ดูจากมือ
ฮะ
เมื่อหนาก่อน
บ่ไปหาแย่ไข่มดแดงนะมะนา
มาแน่นอนก่อน
ไปหาแย่ไข่มดแดงเฮอ เอฟ ซี เบิ่ง
ไปไปไป
บัดมันที่ตึงๆก่อนเนาะคันพ้นต้องทำมันนี้มันตึงนะ
เออลาย
เขามองหน่อยกำลังเป็นในทรงเลย
แหย่เขาเดียวนึงก็ได้
โอ้ยเอ็งภาวนาให้มันตกไอ้ขี้ขันโหดสวน ดังหึมหึมแต่เช้านี่ดังผ้าดังคือปากดังคนยิงปืน
เฮ้ยเฮ้ยเองตำมาเพชรบะ มามาจะมาตำมาเพชรก่อน
ไม่ได้ยินเลย
เสือหมอกอุ้ยลมแห้งพี่น้องเอ้ย ลมหนาวแจ้งอยู่ทางนั้น ใช่ใช่
ให้ตัวหน้าผาก ให้กันหลายหลายสลงเลี้ยงไก่เลี้ยงให้พี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นนะ
จะมาปิ้งไก่หูไก่ตาไก่หน้าผาก
ใส่ฮารามาเตียวเด้
แถวนั้นเลย
ไม่ได้วิในการเปลือยมีแต่ตำส้มกินพี่น้องเอ้ย
คุยพี่ยำสม
แม่ <laughs> นี่คือมะฮุ่งเนาะเร็วไปนะ ตำมางิ้วพี่แล้วเนี่ยเคยกินพี่น้องเอ้ยภาษาบ้านเนาะบ้านนาเฮากินตำมางิ้วนี่ก็ถือว่าสุดเลยได้ เพราะว่าเครื่องยามมัน
โอ้ยปีหนึ่งมีเท่าหนึ่ง
ยามมันเราก็กินตะกี้แห้งแต่ข่าวยังน้อยเฮ้ย อันไปลิ้นอัน ไปลิ้นน้ำน้องสะเนี่ยเลิกโรงเรียนมานะไปลิ้นน้ำน้องสะแล้วก็ ไปเซอร์บอลนะพักพิม
บ่บ่เคย
ไปลิ้นน้ำน้องสะมาแล้วก็ลงไปอัน
เอ็งเจ็บแค่
ลงไปเอาอันนั้น <laughs> ลงไปเอามังงิ้วพี่น้องเลยมังงิ้วไก่อันน้องอะไร
แค่เจ้าเกิด
ก็กินแกะกินจำเจียวพงแซ่บ
เจ็บ
กับหมาไปเลยวะมาไห่มาโผล่ยามนี้นะ แซ่บได้ ตอนเป็นยังเอามาไห่มาโผล่ได้กินกับเจียวพงอ่ะเด้
ฮะ
โตนนำน้องสะขึ้นมาแล้วก็โดดขึ้นไปเอา <laughs> โดดขึ้นไปเอามาไห่มาโผล่แล้วก็ลงกินแล้วแล้วก็โดดลงไปอีกน้ำน้อง เอ็ดมาพุ่งอีกได้ เอาสิ้น เอาสิ้นเอ็ดมาพุ่ง
ไอ้เสียโดดลงไป
พุงวับพุงวับคืออึ่งลอยน้ำ
ฮะ อ่ะ เออเอ็ดเอ็ดเป็นถ้ามัน อันนั้นเด้
เคยคือกัน
คักไหน
ขึ้นต้นไม้โดดออกมา
เงี้ย
บ่ อันตัวยูนิคอร์นนั้นตัวเห็ดลายได้ก็
อ้าวมีหนึ่งเจ็ดหก อยู่มีหนึ่งเจ็ดหกตอน
เฮารู้จักกัน
ฮะ
ข่อยลืมแล้วข่อยจืดแต่หน้าแต่ข่อยบ่จืด
อ๋อ เห็นได้จังว่าบ่ฮู้จักกัน
ข่อยจืดแต่หน้านะ
อยู่ไม่ได้เนาะ
โอ้จื้อกันไม่ได้
บ่จักปีแล้วแต่ข่อยออกแต่โรงงานนั่นน่ะ
หลายปีแล้วตัวอ้อนะ
เงินเจ็ดแปดปีเป็นสิบปีแล้วบ่
อ๋อเอาไปเอามา
ข่อยจืดแต่หน้าแต่ข่อยบ่จืดว่าอันนี้หาเฮ็ดลายเดียวกันบ่
อันนั้นโตนะเห็ดคนละลายแต่ว่าเฮานะเฮาพร้อมกันเลยเฮามือเดียวกันเฮาเฮาโหงานนะ
เออฉันบ่แหละ
เออ โอ้ยเฮามือเดียวกันแล้ววันนี้แหละน้ำตาลบ่เห็นหรือเป็นหนูนี่
น้ำตาล
แค่นิดนึง
เออ
แล้วก็อยู่คนละลายโตกับเองนะ
เออเออเออ
แต่ว่าเฮาเฮาพร้อมกันแล้วก็เป็นหมู่กัน
บางเทื่อเฮาเบรกเฮาก็ไปกินข้าวนำกันแม่นบ่
เออเข้านำกันตา
อืม
เฮ้ยหมู่นะมีชื่อเฮา <laughs> สิไม่ได้หมาย
แทนเขาเพื่อให้โทรมาหาเขา
เออ
มาแล้วมาช่วยเวียกช่วยงาน
ข่อยจืดแต่หน้าได้คือว่า คือว่าตอนข่อยสิออกคือว่าได้ถ่ายรูปนำกันในห้องน้ำนี่แหละประมาณนี้แหละ
ก็ว่าอยู่ อ่าคู่มือกันได้เนาะ เออเคยได้ เคยทายหูน้ำกันแล้วมัน
อืม
ไม่ใช่แบบหูนะ
ป้า
บ่จัก
โอ้ยจนหลบแล้วเฟซเก่าเนาะตั้งแต่
โทรศัพท์ข่อยจนตายเลย
ตั้งแต่เฟซอันดาวดาวพู โทรตั้งแต่ข่าวเองถืออันจอแบนไปโทรละถือยังเลยจอแบนบ่เลยยังมีเป็นจอแบนนะ iPad อันนี้ข่าวลิ้นเองลิ้น
อืมอืม
iPad มาจะถ่ายนี่ ส่งนั่นนะ ส่งลิ้น iPad นะเชอะ
เออ
ถือไปไม่ได้โทรศัพท์น้อยคือเขาเนี่ย iPad จะมาทำช่องฝ่ามือนี่ถือไปละกาเอาไว้อยู่ล็อกเกอร์เนาะ <laughs> เอาไว้อยู่ล็อกเกอร์แล้วก็ยามเบรกเพื่อจึงได้มาลิ้นเบรกใหญ่พูเบรกน้อยมันเพิ่นแค่สิบนาทีสิบห้านาทีค่ะเพิ่นมีพลอยได้ออกมาบัดนี้ แล้วก็เข้าเบรกใหญ่เพิ่นแล้วมามาลิ้น เป็นหมู่กันพี่น้องเอ้ยตั้งแต่อันเข้าเฮาโรงงานเฮาเฮ็ดงานโรงงานนี่นิคอนเนาะโรงงานโรงงานเป็นสาวโรงงานตะกี้นะ
เฮ้ย มันเป็นสองพันสิบเก้าคุณบอก
ตัวอ้อฮะ
อันเข้าโรงงานนะ
สองพันสิบเจ็ด
อ๋อ อันนี้เช่าสี่
<laughs> มันไก่กันบ่
ห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เจ็ดเจ็ดปีแล้วได้
เออไปพังนั่นสิ เอาเนาะ
แต่สองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ดตัวอ้อนะสองพันไปเลยวะ สิบแปดบ่ได้สิบเก้าตัวแต่ตัวตัวจะไปเห็นต่อไปใช่เลย
เอ็ง อืม เอ็งเห็นเห็น เกือบปีหนึ่งยังข่าวเดือนสิบ
ปีหนึ่งเกือบปีโอ้ถึงเฮาหกปีกับ
อืม ยังอาทิตย์หนึ่งมอด ปี อย่าขึ้น
แสดงว่าโตนะอ้อโดนแห้ง
อืม
โตจนมีจื้อเอง
จืดแล้วน่ะ
นี่ จนเอ้ยไรว่าวะเฮ้ยลงลงลงเหรอ ลงนี่คุ้นๆนะคนซื้อลงนี่ มาแล้วว่าเออมาขืดย้อนลังลงเป็นหมู่กันตอนเข้าโรงงานนั่นตี้วะ เข้าโรงงานว่าซื้อลงอยู่บ้านหัวยางวะ โอ้ยวะมันมาเบิ่งแม่ในลี ต่างมือต่างเก่าวันนี้เพิ่นอุดมสมบูรณ์ขึ้นเมื่อก่อนนะเพิ่นน้อยๆจ้อยๆเองก็จ้อยคือกันเนาะทรงนั้นเฮ้ย ตรงนี้ล้นยืงจะพากันไปเอ็ดประมาณ
จอยดำดำ
ข่อยเข้าโรงงานตะบิดน้ำหนัก
อะไร
สี่สิบสาม
นั่น
คือกันนั่นแหละ
โมมันจักแนวเลยเนาะ
ตอนเขาอยู่เทโนคนบ่ได้อุดมสมบูรณ์นะ
วันนี้ผมว่าห้า
อะไรประเดะบ่
น้ำหนักร้อยสี่สิบเอ็ด
ไปอ้วนในโรงงานเลยเองค่ะ
บัดเดี๋ยวนี้ห้า
เนี่ย คือเราก็อ้วนอยู่งาน
ห้าสิบปลาย
ไม่ใช่ว่าอ้วนยังไงเห็นงานแล้วก็ไปกิน
เนี่ยคือกันนั่นแล้ว
ที่จริงอาหาร
โอ้ยบัดนี้
เบรก
กับ
เห็นงานแล้วไปกินข้าวอีก
ที่จะมีเบรกแล้วก็กินโหลดแล่นโหลดเออสิบห้านาที <laughs> สิบห้านาทีก็ไป
เออ ไปกิน ห้านาทีกินข้าวเนาะ
ไม่เหอะอ้วนที่ก็ไปเชื่อเนาะ
เล่นแล้วกินข้าวก่อนบริษัทลงภายในหยัดใส่หยัดใส่ขยำมัน
เออ เออแม่น มาสิบนาทีก็ยังออกกินเบรกสี่โมงอะเด้
เปิดโอ้ยเปิดแหลนห้องโรงอาหารเขายังเขาเองเลย
หากระทันใช่ไหม <laughs> เคยเลยเด้
ตั้งตั้งขามาหอนแล้ว
อ๋อเผาแลนมาทันบางทีก็ไม่ทันซ้ำ
อันที่ทำแม่เรื่องกินร้านกับบ้าน
แม่นไม่ได้เลอะไม่ต้องเลอะอีห้องกินกันไปแล้วก็จับปรับแล้วก็คือว่ากินโลด ส่งอ่ารุ่นเฮาเฮาพร้อมกันนะกะคนออนไลน์เลยเขาอีน้ำไส้เขานะเขาก็อ้อ
อืม
อย่างเองกับอีแวน
อืม
ล่าสุดนะ อีแวนบ้านอันอันนั้นรู้จักหรอวะบ้านโนนวิไลนะบ้านกิมา แม่นว่าบ้านกิมา
จื้อแต่วันแหวนนี่แหละของบ่จื้อคน
นางแวนอืมนางแวนโตแล้วก็เองแล้วก็มีอีเอ้ยเอ้ยล่าอีผู้หนึง
เองก็จะได้ออกก่อนหมู่เนาะ
เออโตหาออกก่อนหมู่ต่อมาแล้วก็เอ้ยล่า
ก่อนออกเองสิออกเองสั่งวิรกรรมไว้
สั่งยังไง
<laughs> เองจะตีกันกับหัวหน้า
พูด หัวหน้าคนใดได้บานนี่
น้องเอ่ยพี่ชังวะ ลืมเลย
เห็นอะไร
ว่าบ่ <laughs> มันบ่ค่อยได้ลงเอยกันปานใดแบบ แบบว่าเพิ่นบ่มักเฮาแล้วเพิ่นเว้ากระจิกกระจิกกระจิกใส่หั้นนะ
เซอร์ว่าผักถีมเซอร์มันหอมนะเซอร์เนาะ
โตเพิ่น
เออ
อยู่เฮิงแหละเพิ่นเพิ่นมาตำหลังเพิ่นก็เป็นหัวหน้าเด้บ่ย้านหัวเพิ่นแล้วก็ได้
เออ อืม แบบ อันนั้นเนาะน้องใหม่
บางเทื่อหน้างานก็หมู่ฮู้กว่าเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดคือเพิ่นฮู้
เออ โอ้คักนะ
ว่าเองก็บ่ไป
อืม
ออกเลย
แน่เห็นบ่ คักนะ <laughs> ผ้าหอมเลย คือจะกินตำมะฮุ่งนี่แท้จริงตำมะงิ้วได้นี่ ป้าสะโตคักอะไรเลย <laughs> เหงาได้ใจ
ไปเมื่อจะได้
โทรไปเอาหมดแดงบ่
ต่ำเซิร์ฟแล้วแน่นี่จะส้มบ่
หมดแดง
ไปไปเอามดแดงมาเจอปะ ไป
ไก่ได้สิอึกกระลึกอยู่นี่ค่ะ
ถือไป <laughs> ป๊อบอันนั้น เขาจิโต